ชัยชนะนั้นรอพวกเรา อยู่บุกตะลุยไม่เกรงผู้ใด อินทรีทัพฟ้าพวกเรานั้นมาเพื่อความยิ่งใหญ่บุกเข้าไป Air Force United
จากเกมการแข่งขันฟุตบอลในประเทศไทยนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคงจะมีเพียงไม่กี่สโมสรที่จะสามารถดำรงอยู่ในฟุตบอลลีกระดับบนๆของประเทศไทยมาได้อย่างยาวนาน แต่สองสโมสรที่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งนั่นก็คือสโมสรทหารอากาศและสโมสรการท่าเรือแห่งประเทศไทยหรือสโมสร Air Force AVA และสิงห์ท่าเรือในปัจจุบันที่เป็นคู่ปรับในศึกแห่งศักดิ์ศรีนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
เดียวอยู่บนฟ้าเหนือใคร อินทรีทุปะเตมีเกรียงไกรทุกชัยชนะมันคือหัวใจของเรา เหน็ดเหนื่อยแต่ไม่เคยท้อสักทีพลังใส่หมดเท่าที่มีข้างใน เรา เชียร์พวกเรามาเชียร์ด้วยใจสนามไหนไหน
การขับเคี่ยวกันของทหารอากาศและการท่าเรือไม่ว่าจะผ่านกี่ยุคกี่สมัยมักจะมีสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นมาของทั้งสองสโมสรอีกทั้งศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจถึงแม้ว่าสโมสรการท่าเรือจะก่อตั้งขึ้นมาหลังจากสโมสรทหารอากาศ 21 ปีแต่พวกเขาก็มีช่วงวันเวลาที่ผลัดกันขึ้นมาชื่นชมความสำเร็จอยู่สม่ำเสมอก่อนที่จะมาถึงช่วงผลัดเปลี่ยนจากฟุตบอลในรูปแบบของสมัครเล่นขึ้นมาเป็นอาชีพอย่างเต็มตัวเรื่องของเม็ดเงินจากหลายสโมสรถูกดึงเข้ามาเป็นตัวแปรกดดันให้ทีมที่ดำรงอยู่ในรูปแบบขององค์กรต้องพบกับเกมทางการเงินที่ต่อสู้กับทีมที่มีตัวแทนจากเอกชนเข้ามาสนับสนุนได้อย่างยากลำบากส่งผลให้ทั้งสองสโมสรต้องตกชั้นลงไปเล่นในลีกระดับ 2 ของประเทศอย่างยามาฮ่าลีกวันในปัจจุบัน
เท่าที่มีข้างในเราเชียร์ทอมาเชียร์
ทีมทหารอากาศเนี่ยเขารุ่นเก่าๆเนี่ยเขา จะมีชื่อเสียงแล้วก็จะชนะอยู่ตลอดนะฮะเพราะว่า ส่วนมากทหารอากาศเนี่ยเป็นบอล ใช้ลูกโยน แล้วก็รูปร่างของแต่ละคนเมื่อก่อนเนี่ยตัวสูงใหญ่ทั้งนั้นเลยนะทหารอากาศอะ นั่นแหละแล้วก็ ใช้ความเร็วของปีกซึ่งสมัยก่อนมันยังเล่นแบบระบบ 4-3-3 ส่วนมากนั่นแหละคือตายตัวเลย ใครเล่นปีกก็ปีกใครศูนย์หน้าก็ศูนย์หน้า ทหารอากาศเขา จะเน้นการขึ้นบอลด้านข้าง โยนด้านข้างแล้วก็ด้านข้าง ก็คอสบอลเข้ามาให้ศูนย์หน้าทำประตู นะค่อนข้างประสบความสำเร็จทหารอากาศเมื่อก่อนนี้นะใช้ลูกโยนอย่างเดียวนั่นแหละ
คือสไตล์คนละสไตล์ครับถ้าเป็นความรู้สึกของผมนะครับ มันคนละสไตล์ ทางอากาศเล่นฟุตบอล ใช้ความเร็วสูงเล่นโยนไปข้างหน้าเล่นลูกโด่งครับเตะแล้ววิ่งแข่งใช้ความแข็งแรงของร่างกายเป็นหลัก ส่วนของเรา ส่วนมากตัวเล็กๆอย่างผมเนี่ยสูง155แล้วก็มีตัวเล็กๆเยอะก็เราเล่นครองบอล มันสไตล์ไม่เหมือนกันมันก็เลยดูแปลกซึ่งการครองบอลเนี่ยสมัยก่อนจะมีอยู่ทีมหนึ่งซึ่งดังมากคือราชวิถี นะครับอันนี้ของเราก็ลักษณะอย่างนั้นเหมือนกันเลยพอมาเจอกันทีไรเนี่ยมันจะเป็นคู่แข่งซึ่งแบบ คนดูเนี่ยมันจะเร้าใจเพราะมันเล่นคนละสไตล์ไงถ้าเล่นเหมือนกันเนี่ยมันก็เหมือนกับบางทีอาจจะง่วงนอนป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไอ้นี่เราครองบอลทีมหนึ่งทีมหนึ่งโยนวิ่งเข้าใส่ และโดยเฉพาะติดทีมชาติทั้งทหารอากาศทั้งท่าเรือติดทีมชาติเยอะ โดยเฉพาะเพื่อนๆกันเนี่ยในทหารอากาศเนี่ยก็เวลาเก็บตัวทีมชาติก็มาเฮฮาแต่ว่าแยกเล่นกันสู้กันสุดฤทธิ์นะครับ
มันนักฟุตบอลทีมชาติ สมัยก่อนเนี่ย จะอยู่สองสโมสรนี่เยอะ นะครับ คน จะชอบมาดูสองสโมสรนี้แล้วก็เล่นเล่นสนุกนะฮะไม่ค่อยเกเรนะบอลสมัยก่อนเนี่ยไม่ค่อยเกเรเล่นตามเกม
ทหารอากาศนะครับนักฟุตบอลทีมชาติที่สนิทกันก็มี สุชินกสิวัฒน์นะครับเสียชีวิตไปแล้วสุภกิจมีลาภกิจเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็ที่ยังอยู่ที่เล่นมาด้วยกันก็พวกสมานทูปประสาท อะไรพวกนี้นะครับ เวลาพวกกองหลังสุภกิจผมจะค่อยห่างๆเขาผมไม่ค่อยไปเยอะ เพราะว่าต่างคนต่างรู้ทางกันเขาก็รู้ทางเราครับ มันก็เป็นอะไรที่แปลกดีฮะ
ก็ ที่น่ากลัวก็สมัยก่อนที่ตอนที่พี่เล่นแล้วก็ทันก็คือก็ต้องเป็นปิยพงษ์ใช่ไหม แล้วปิยพงษ์มีประทีปปานขาวชลอหงส์ขจรซึ่งเล่นด้านข้างเขามีความเร็วแล้วก็ผ่านบอลได้แม่นยำ แล้วก็ปิยพงษ์ก็นี่เขาก็จะเข้าฮอตได้ดีนะครับ ก็ เป็นตัวอันตรายที่เราต้องดูแล อย่างดีเลยนั่นแหละครับผม
พูดถึงกองเชียร์นะครับวัฒนธรรม แตกต่างกันเยอะเลยครับ ยกตัวอย่างอันแรกท่าเรือเพิ่งก่อตั้งทีมได้ไม่กี่ปีนะครับแล้วท่าเรือเราก็ต้องรู้ว่าเป็นแหล่งส่วนมากจะเป็นคนดูก็ระดับยกขนระดับกรรมกรเยอะนะครับพนักงานยกขนนี่ก็ระดับนั่น คือจะเกณฑ์ฟุตบอลจะไปดูฟุตบอลกันเขาดูไม่ค่อยเป็นสมัยก่อนเขาจะไปเฮฮากันมากกว่า นะครับก็แล้วส่วนใหญ่ ก็ไปตะโกนอย่างเงี้ยคือเขารู้แต่เพียงว่าวิ่งวิ่งชนเตะเข้าโกแต่ว่าไอ้แท็กติกต่างๆเขาจะไม่รู้ แต่มันจะค่อยๆซึม แต่ผิดกับทหารอากาศทหารอากาศนี่เขาชนะเลิศถ้วยกอมาตั้ง กี่สมัยตั้งแต่รุ่นตั้งแต่ผมยังไม่ติดทีมชาติยังไม่เข้ากรุงเทพก็ชื่อดังอยู่แล้วมีทหารอากาศแบงก์กรุงเทพและตำรวจ3สโมสรใหญ่ๆแล้วรุ่นพี่เขาอดีตตั้งแต่ทีมชาติเยอะผมก็ยังทันหลายคนรุ่นนั้นนะครับ ก็เป็นเขาเรียกเป็น ยุคก่อตั้งทีมของทหารอากาศซึ่งโด่งดังมากชนะเลิศ 5-6 ปีซ้อนถ้วยกอครับ ก็ทำให้คนดูเนี่ยเขาก็ยัง ยังกองเชียร์เขาก็ยังมีแฟนคลับเยอะ เวลาเจอกันทีไรเนี่ยแบบโอ้สนามแตก
ส่วนมาก ก็จะประทับใจทุกครั้งนะที่เล่นกับทหารอากาศแล้วเกมก็สูสีกัน ก็ตอนที่พี่เล่นอยู่ก็ ส่วนมากจะชนะ นะครับส่วนมากจะชนะทหารอากาศซึ่งตอนนั้นทหารอากาศพวกปิยพงศ์พวกชะลอเขาเพิ่งขึ้นมาไง พวกอย่างพวกรุ่นพี่ก็จะเป็นเก๋าหน่อย
สองทีมคิดว่าโอกาสนะครับ ผมว่า ถ้ามาถึงช่วงนี้นะครับ ผมว่ามีโอกาส ทั้งคู่แต่ทหารอากาศนี่รู้สึกจะมีภาษีเหนือเรานิดนึงเพราะเขาทำแต้มโด่งไว้ก่อนอ๋อถ้า3ทีมขึ้นนี่ผมว่าโอกาสค่อนข้างสูง นอกจากเราไม่พลาดเพราะว่าเรามีโอกาสในเลก2เนี่ยเราเล่นในบ้านถึง11นัด เก็บแต้มให้ได้เป็นกอบเป็นกำผมว่าถ้าไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคมากมายผมว่าน่าจะได้ขึ้นทั้งคู่ครับ
แต่ที่ติดตามข่าวนะ น่าจะขึ้นไปด้วยกันนะเพราะว่าปีนานแล้วไม่ได้ขึ้นในทหารอากาศอะหลายปีแล้ว ปีนี้น่าจะขึ้นเพราะว่าเขาเตรียมทีมดีแล้วก็มีตัวเก่งๆเข้ามาเสริมทีมเยอะท่าเรือก็มีโอกาสท่าเรือก็มีโอกาส เพราะเวลาเล่นในบ้านนี่ส่วนมากจะชนะก็ และตัวตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวในเลข2เนี่ยดีขึ้น ก็น่าจะมีโอกาสครับผม
ชัยชนะมันรอพวกเรา อยู่
แม้ทั้งสองสโมสรจะมีช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศ แต่ว่าอย่างไรก็ตามวันเวลาพัดผ่านเอาความผิดหวังมาเยือน วันนี้ทั้งสองสโมสรเดินกลับมาอยู่ในเส้นทางที่สวยงามอีกครั้ง เหลือแต่เพียงปลายทางแห่งจุดหมายที่จะกลับขึ้นไปเล่นในลีกสูงสุดของประเทศอีกครั้งให้จงได้
บุกตะลุยไม่เกรงผู้ใด อินทรีทัพฟ้าพวกเรานั้นมาเพื่อความยิ่งใหญ่บุกเข้าไปแอร์ฟอร์สยูไนเต็ด
ในสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาติดตามสโมสรคู่ปรับทีมอื่นๆของสโมสรทหารอากาศ อย่างราชวิถี ราชประชา และธนาคารกรุงเทพ
ทุกนาที อยู่ตรงนี้ ยังมีชัยชนะนั้นรอพวกเรา อยู่บุกตะลุยไม่เกรงผู้ใด อินทรีทัพฟ้าพวกเรานั้นมาเพื่อความยิ่งใหญ่บุกเข้าไปแอร์ฟอร์สยูไนเต็ด